ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chat Gamerz เดี๋ยวผมลดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Evo อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคครับก่อนอื่นก็เลือกตัวละครก่อน เนมตั้งชื่อผมจะตั้งชื่อตามชื่อช่องเลยนะ C S A T G A N E R Z ตั้งอีกรอบนะครับ C H A T G N E ตั้งชื่อช่องเสร็จแล้วก็ เริ่มเกม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chat Gamer เขาก็จะพูดบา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 อะไรกันขี้เกียจอ่านแล้วมันยาวเกิน ก่อนอื่นก็ให้เป็นเลือกสัตว์ก่อนนะ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี้เขาจะเลือกสามตัวหมากวางแล้วก็สิงโต แล้วแต่ว่าคน ความชอบของตัวเองว่าจะเอาตัวตัวอะไร ถ้าพี่พี่ไอพี่นี้พี่จะเอาตัวนี้สิงโต แล้วก็หลังที่เราเอาสิงโตเออเอาสัตว์เราเสร็จแล้วก็ขึ้นไป ก็เลี้ยวซ้าย แล้วเข้าไปในตรงนี้ ก็กด แล้วก็คุยกับด็อกเตอร์คนนี้ เสร็จก็ เขาก็จะเปิดล็อกไอ้ ส่วนต่างๆของช่องเก็บ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไปข้างบนแล้วจะมีด็อกเตอร์อยู่ข้างบน หลังจากนั้นเราก็ไปคุยกับแม่นะเพื่อปลดล็อกเส้นทางไปสู่ สนามรบ ส่วนนี้ก็บ้านของ พระเอกของเรื่องนี้นะ จริงถ้าอยากได้สัตว์ก่อนเอยอยากจับโปเกมอนหรืออยากไปอัพเวลก็มาทางนี้ก็ได้เนี่ย ข้างบนนี้ก็จะมีแบบโปเกมอนอาศัยอยู่ อันนี้เขาไม่เอาละไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไง โอเคเบาเสียงลงนิดนึง ให้เสียงมันแบบไม่ต้องดังแบบ เกิน เสียงนี้ก็พอแล้วถ้าใครอยากเอาของก็มาเอาตรงนี้ได้ คนแรกที่เขาจะให้เราสู้หรือว่าเปิดล็อกเส้นทางการเดินทางของเราก็เป็นคนนี้ เวลตันของเกมนี้นี่จะถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่เวลร้อยนะ น้องๆคิดว่าพี่ควรจะตัดฉากนี้ไปเลย ไปหรือเปล่า ถ้าไม่ต้อง ถ้าบอกไม่ตัดพี่ก็จะไม่ตัดนะ โอเค แล้วสถานที่ใหม่แล้วปกติพี่จะชอบขึ้นมาข้างบนนี่ แล้วก็มาเก็บ โปเกมอนป่าอีกแล้ว พี่ก็ชอบมาสู้กับคนนี้เพราะว่าสู้เอาเวล ตีแรงนะเนี่ย อย่างโปเกมอนไอทุกไอสิ่งไอสัตว์ในนี้จะมี ถ้าไม่ใช่เวลห้าจะไม่มี skill เพิ่มเลือด แบบต้องเวลห้าขึ้นไปถึงจะมีท่าเพิ่มเลือดมานะ ส่วนโปเกมอนทั้งหมดในไอส่วนความสามารถของโปเกมอนทั้งหมดในเกมเนี่ยจะมีอยู่ที่ ร้อยน่าจะร้อยเจ็ดสิบกว่า ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ พี่เป็นคนขี้ลืมขี้ลืมนะ ตัวนี้จะเท่าไหร่อะลูกเต่า อย่างพวกตัวสายในนี้จะเกี่ยวกับดาวด้วยถ้าดาวเยอะเลือดก็จะเยอะตามดาว เลือดจะเพิ่มตามแบบถ้าดาวเยอะเลือดก็ยิ่งเยอะ แต่พี่มาสู้เพื่อเอาเวลเฉยๆ ถ่ายคลิปไหม เจอโปเกมอนป่าอีกแล้ว ก็มาสู้กับผู้หญิงคนนี้เพื่อไป สถานที่ต่อไป แล้วแต่ว่าเราจะเอาธาตุของตัวอะไรฮะ ถ้าจะเป็นในพวกธาตุว่างเปล่านี่รู้สึกจะมีอยู่ จะมีธาตุไฟ น้ำ สายฟ้า ลม แล้วก็มืด แล้วก็แสง แล้วก็พืช น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าหมด ถ้าพี่ลืมตรงไหนก็ บอกพี่ได้เลยอะ พี่เป็นคนที่ลืม จริงตัวที่ที่เราสู้ด้วยเนี่ยมันก็สามารถจับที่ตรงนี้ก็ได้นะแต่มันหายากพี่ก็เลยไม่จับแล้วก็จับยากด้วย พี่เกเต็ม โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ